ทุกคนวันนี้เราจะมากินสาหร่ายพวงองุ่นแล้วก็มีน้ำจิ้มรสเด็ดด้วยนะเดี๋ยวมากินกัน เดี๋ยวจะทำเสียงเบาหน่อยนะ เนี่ยค่ะทุกคนกินได้ทั้งพวงเลยนะเนี่ยจุ่มน้ำจิ้มรสเด็ด ไม่ได้ต้องเป็นน้ำจิ้มเลยนะ อืม อืม อร่อยมากเลยทุกคน อืม เพิ่งเคยกินครั้งแรกนะเนี่ย ไม่รู้แต่มันจะอร่อยขนาดนี้เลย น้ำจิ้มไม่เผ็ดเลยนะทุกคน เจ็บจัดจ้า อีกมาจากไหนเนี่ย เอาช้อนมาให้ไม่เอาช้อนไม่เลี้ยงช้อนใช้มือเลย อืม นี่นะคะทุกคนฟังเสียงนะทุกคน ใครถามว่าอร่อยไหมก็อร่อยอยู่นะ เราเห็นในช่องขันพี่ขันติมาแล้วอยากกินเลยเคยกินไป ตอนหนึ่งแล้วนะแต่ว่า อืมไม่รู้มันจะอร่อยขนาดนี้เลย นี่ลูกจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน ลูกเป็นแบบนี้เลย แล้วก็นี่มันก็จะเป็นลูกเล็กๆเดี๋ยวเราหักกันดูนี่นะคะลูกเล็กๆ อื น้ำจิ้มรสเด็ดอร่อย มากเลยนะคะทุกคน นะบอกแค่นี้ก่อนนะคะ เอ้ยพอเลยยังไม่จบเลย เราเล่นเราเล่นเราเล่นยังไม่จบดี ฟังเสียงไหมมันจะแตกด้วยนะ แตกเลย อร่อย ชอบมากเลยใครอยากกินก็ซื้อได้ตามปกติเลยนะนี่ก็คือซื้อร้านปกติ เราไปซื้อที่ตลาดนัดมานะคะ ใครถามว่าฟินไหมฟินมากเลยค่ะทุกคน ลองกินดู พวงใหญ่มากเลย จะจุ่มไอ้ยังไง ไหนวะ แบบนี้แล้วก็ได้ เดี๋ยวบอกเลย เดี๋ยวก็จุ่มแบบนี้เลยแล้วก็หนึ่งสองสาม งั้นพอแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย